ว่าตาม สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัตว์ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังโน ยาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสะคะรัง เอวเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปันนะระโส ยะถามณีโชติระโส ยะ ถา อิโย วิวัจจันตุสัมภโร โค วินัสตุมา ภวันวันตรายโย สุเก เต กายุโก ภวสัมเป ติโย วิวัจจันตุสัพพโร วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุเก เต กายุโก ภวสัมเป ติ วิวัจจันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุเก เต โยโก ภวะอภิวาทนาเส เลสเน จังวุธาปจายโน จันตารโอ ตัม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังโส อัตตลันโต สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะ สเนอโรโก สุขิ โห หิตาสัมเพ หิยาติปิตาอัตตลันตาสุขิตาวิรุณ พุทธศาสเน อโรคาสุขิ โห หิตาสัพเพ หิยาติปิเต อัตตลันตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร สุขิตาโห ตตาสัพเพ หิยาติปิภวะตุสัพพมังคลังรังกันตุสัพพเทวะ สัพพพุทธานุภาเว นัสทธาสุ เทภวันตุเตภวะตุสัพพลังรังกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาสุ เทภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรังกันตุสัพพเทวะ สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาสุ เทภ วันตุเต
ครับขอเชิญท่านตั้งโมตามจบพร้อมกันครับลาทาง